พระพุทธเจ้าจึงตรัสนี่เห็นไหมล่ะพวกมหาโจรปล้นศาสนา พวกเราเข้าใจด้วย ไม่ลงใครง่ายๆลงที่ธรรมที่วินัยนั่นถ้าพระรูปใดทรงธรรมทรงวินัยหลวงปู่หมอบให้เลย เห็นไหมล่ะหลวงปู่ศรีฐานสมุน วัดตั้มปทุน มันเป็นคนนี่คนสกล เราเนี่ยไม่มีอุปนิสัยทางเทศ แต่เราจะ เทศบทหนึ่งให้ฟังนะ ถ้าเด็กวันนี้ ถ้าเด็กเกิดวันนี้พูดธรรมะได้ เราก็จะตั้งใจฟังพนมมือฟังด้วยความเคารพ เห็นไหมล่ะ แล้วแบบไหนล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่มั่นเคยมีไหมล่ะเงินทอง นั่น อยู่ป่าอยู่เขา เดี๋ยวนี้สายหลวงปู่มั่นเป็นเหมือนหลวงปู่มั่นไหมล่ะ
ไม่เหมือน
มีแต่เขียนไว้บนเฟซบนอะไรว่าศิษย์สายหลวงปู่มั่นศิษย์สายหลวงปู่มั่น สักเข้าแค่ธุลีดินติดฝ่าเท้าของหลวงปู่มั่นพอมีบ้างไหม ไม่เห็นเลย หลวงปู่มั่นเคยสร้างอะไรบ้างไหม เดี๋ยวพูดถึงนี่น้องผือนาในนี่ มีกุฏิหลังนั่นแหละที่ท่านบอกอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่จะทำนั่นน่ะบอกนายช่างว่าให้ทำหัวมันอย่างนี้นะให้มันกลมๆเป็นลูกไข่หน่อยถ้าเป็นเหลี่ยมมันจะไม่งามที่เอาไม้มุงน่ะ เห็นไหมล่ะแล้วท่านก็ตอกตะปูให้ดูตอกอย่างนี้ตอกอย่างนี้ พ่อแม่ครูใหญ่พูดให้ฟัง ถ้าเกิดไม่ทันเราแต่เราก็ลบนะแล้วมีอะไรที่หลวงปู่มั่นทำนั่นน่ะ มีสิ่งเดียวก็คือนี่ที่ทำไว้ให้ลูกให้หลานก็คือหลักธรรมหลักวินัย แม้แต่รองเท้านี่ ถ้าใส่รองเท้าเตะไปนี่หลวงปู่มั่นให้โยนทิ้งเผาทิ้ง ไม่ได้อยู่ในพระวินัย แต่เรายังก็อนุโลมอยู่เนี่ย แต่ท่านนี้เปี้ยเลย ต้องทำตามพระวินัยต้องตัดเอง หลวงปู่คำพองติโสลงหน้าหลวงปู่นี่เป็นเทศไว้หมดเลยอ่ะ โอ้ยเข้มงวดกวดขัน จนมีหลักมีเกณฑ์ เป็นบุคคลอันเอก ในปัจจุบัน เป็นที่กล่าว ขานล่ำลือว่าหลวงปู่มั่นเลิศประเสริฐแต่ลูกศิษย์เป็นไง นั่นเรื่องของเรื่องนะ ผู้ที่จะรักษาปฏิปทาหน่อยก็เป็นหลวงตาบัว พอหลวงตาบัวมาสงเคราะห์โลกช่วงที่เอาทองคำช่วยชาติก็ด่าท่านอีก ท่านเคยแตกเคยว่าอะไรไหมล่ะ ชาติจะล่มจม นั่นเรื่องของเรื่องนะ ท่านเคยใช้อะไรไหมล่ะเงินทองท่านเคยมีไหมหลวงตาบัว หลวงปู่มั่นพาทำมาเขาก็ทำอย่างนั้น ยังหลังมาเกจลาภาพมันก็จะตายแล้วนี่ประเทศชาติก็จะไม่ไหวแล้วนี่ ถ้าประเทศชาติล่มจมล่ะศาสนาก็จมไปด้วย นั่นถ้ามันเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นเลยเขาไม่ใช่ศาสนาพุทธเราจะว่าไง ท่านก็ต้องยอมเอาตัวเองออกแลก เห็นหลวงตาบัวเป็นนับเงินไหมล่ะ จะวางเต็มอยู่นั่น ท่านก็ไม่ได้สนใจกับพระก็นับพระมาเข้าไปช่วยกันช่วยคนละไม้คนละมือ นั่นเรื่องของเรื่องมันไอ้ทุกวันนี้ไม่ได้ต้องนับดูซะก่อนมันครบไหมเดี๋ยวโยมจะลอยเอาไป นั่นคือยังไง เดี๋ยวโยม <laughs> จะเอาไปเห็นไหมล่ะไอ้ไปขาวน่ะ ฆ่าตัวตายนั่นน่ะ นั่นแหละกฐินถูกโกงตั้ง600,000หรือไง6-7 แสนนี่น่ะ เอาให้เขายืมเงินให้เขายืมเงินก่อน โอ้ดูมันน่าเกลียด ทีนี้ไม่มีนี่ที่วัดห้วยริน วัดป่าห้วยริน หลวงปู่ไม่เคยมีกฐิน พระป่ามีครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ เขาเป็นนั่น เขากำลังจะสอบเป็นผอ.เขต เขามาช่วยงานตลอดก็เพียงพูดไปเปรยเล่นกัน หลวงปู่ถ้าผมสอบ เป็นผอ.เขตได้ หลวงปู่อนุญาตให้ผมทำพระป่าเป็นคนแรกนะ หลายปีแล้ว แล้วเราก็อยากให้ลูกเขาได้ดีแล้วก็พูดทีเล่นทีจริง ถ้าได้เป็นผอ.เขตจริงเข้ามาจะรับให้เป็นคนแรก ก็เลยได้เป็นผอ. <laughs> เขตจริงๆก็เลยได้รับลูกเขานั่นแหละแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอ่ะกฐินเราก็ยังไม่ได้รับอ่ะแต่มีกฐินมาจากกรุงเทพนะกฐินโจรนะมาปล้นหลวงปู่แล้วก็มีจุลกฐินแต่หลวงปู่ไม่เคยรับนะ มาแล้วหลวงปู่ก็บังสกุลเรา โอ้โหแล้วก็บังสกุลเรา นั่นแหละ เพราะว่า จะรักษาปฏิปทาหลวงปู่มั่นไปสักพักก่อน มันก็ไม่สร้างอ้าวเห็นไหมล่ะอันนี้ของแท้แล้วนี่ <laughs> ที่มาหลวงปู่ก็เอาผ้าปิดไว้อ้าวนี่ของแท้แล้วมันอยู่งี้แล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์พากันทำงาน อยู่เงี้ยจนกว่าที่มันไม่สามารถขวางทางโลกเขาได้ ในช่วงนั้นค่อยว่ากันภายหลัง แต่ตอนนี้ขวางได้อยู่กำลังมีกำลังอยู่ได้อยู่ <laughs> เข้าใจยังกำลังเข้มข้นได้อยู่เนี่ยมันขวางได้อยู่เนี่ยอย่ามายุ่งนะโน่นที่สร้างเยอะแยะไปไล่ไปเลยเพราะความเป็นจริงแล้วนี่น่าจะไปสร้างร่วมกันนะ ไม่น่าจะชิงดีชิงเด่นกันพระเรา เหมือนเจดีย์หลวงตาก็สร้างที่เดียวนะก็น่าจะจบ อันนี้ลูกศิษย์ก็ได้กระดูกไปแล้วจะสร้างวัดตัวเองแล้ว ก็จะเงินมาจากไหน เงินก็มาจากครูบาสุจิกา เอามา เก็บไว้ตายไปแล้วมันก็ไม่ได้ไปด้วยหรอก มันพูดได้นะ แต่ว่าทางโลกเขาต้องอยู่ต้องกินนะ มี ผัวมีเมียมีลูกต้องร่ำเรียน มีค่าอาหารมีอะไรนะ พระมีแต่เทศเอาเลยนี่เหลือสมมติสงฆ์ พระพุทธเจ้าเคยเทศแบบนี้ไหม
ผมฟังธรรมหลวงตามหาบัวผมถึงได้ลงใจ
ก็จะว่าไง ก็จะว่าไง
ครับ
ถ้าหลวงตาบัวไม่ไปสอนหลวงปู่ในป่าหลวงปู่ก็จะเป็นพระแบบอื่น เข้าใจไหม อันนี้ตั้งแต่ก้าวแรกวันประชาหลวงตาบัวไปสอน อย่างให้หลวงปู่ผิดเพี้ยนนี่หลวงปู่ไม่ผิดนะ ครูบาอาจารย์ว่ายังไงก็อย่างนั้น ทุกวันนี้ก็ฟังเทศใครก็ฟังเทศหลวงตาบัวแค่นั้น ใครจะเป็นว่าพระเด่นพระดังหรือเป็นผู้พิเศษมาจากไหนไม่ฟัง ไม่ชำเลืองตามองซะด้วยซ้ำนั่นหนึ่งเดียวก็คือหนึ่งเดียวนิสัยเราเป็นจริงคนจริงจังหน่อย ได้ดีเพราะหลวงตาจะว่าไง หลวงตาก็ไปสอนตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาปฏิบัติอย่างนี้นะน้อยปฏิบัติอย่างนี้นะน้อยตลอดตลอดเลย จนจิตมันติดบริสุทธิ์ หลวงตาก็หาอีกออกจากป่าแล้วน้อยออกจากป่าแล้วน้อย นั่น พอ โค่นมันแล้วโลภโกรธหลงถูกโค่นถูกทำลาย ความเคารพหลวงตามันยิ่งมากขึ้นที่ หลวงตาเข้าหาอีกน้อยจะไปไหนแสดงหน่อยที่แสดงละคร เล่นละครเข้าใจไหม แต่ละนิสัยเราไม่อยากจะยุ่งทางโลก เพราะเจตนาบวชมาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล ต้องการเป็นพระอรหันต์อย่างเดียว พระก็เยอะแล้ววัดวาอารามก็เยอะแล้วครูบาอาจารย์ก็เยอะแล้วนี่ก็ไปกราบไปไหว้ซะผู้ใหญ่เด่นอยู่ยังก็เต็มอยู่ เราก็จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายนี่คือเจตนาแต่ผลสุดท้ายมันก็ได้เป็นอย่างนี้นะ นั่น โอ้หลวงพ่อน้อยผิดธรรมแล้วผิดวินัยแล้ว นี่แหละ อันนี้ก็มาซัดคนนี้ก็มาซัดแดงไปจนถึงวัดป่าบ้านตาด นั่นน่ะพอไปจะช่วยงานวัดป่าบ้านตาด ครูบาอาจารย์แถวนั้นไม่รู้จักเราที่ ก็นินทาหลวงปู่น้อยที่เราก็นั่งฟังอย่างสงบ นินทาต่อหน้าเราเนี่ยท่านมาจากไหนท่านรู้จักไหม ว่า เนี่ยนะชื่อว่าหลวงปู่น้อยเราท่านยังไม่แก่นะแต่ลูกศิษย์เรียกว่าหลวงปู่น้อยเป็นพระจอมขมังเวทเราว่างั้นนะ <laughs> เราก็นั่งฟังเฉยเหรอหลวงพ่อน้อยนี่เป็นพระจอมขมังเวทเหรอ <laughs> เห็นไหมล่ะนินทาต่อหน้าเราดิ ดังนั้นเราคิดว่าจะไปช่วยงานทำพิธีบาลหลวงตาบัวเราก็ไม่ไป แต่ก็ไปกราบไปไหว้ สถานที่หลวงตานั่ง สงเคราะห์โลกฟังจงกรมบ้างสถานที่นิพพานบ้าง แค่นั้น ทีนี้เราก็ได้บุญในกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเห็นไหมล่ะตอนนี้ก็ว่าผิดตามผิดไปไหนก็เลยเข้ามาซัดหลวงปู่หลวงปู่เลยซัดคืน ไหนน่ะโลกวัชชาโลกเตียนเนี่ยหลวงปู่เคยใช้โทรศัพท์ไหมตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาเนี่ยไม่เคยใช้โทรศัพท์ไม่เคยมีโทรศัพท์และไม่เคยใช้และไม่ใช้อีกจนวันสิ้นลมนู่น ไม่ใช่พระ นักธุรกิจนี่นะว่า ไม่ใช่พระต้องไปมีลิงมีลายที่ไป ไอ้หาลิงหาลายให้ไอ้ใส่พวกสาวๆพวกอะไรให้เขามายุ่งนี้เรา ไม่ได้ไปโชว์ของลับไปโชว์คนนั้นโชว์คนนี้อีกแล้ววะ เห็นไหมล่ะมันบ้าพอดีนะ นี่ถ้าจะพูดถึงว่าส่วนมากพระเรานี่ทุกวันนี้ที่ โยมพูดเมื่อกี้ว่าเป็นสมมติสงฆ์พูดผิดแล้ว ส่วนมากพระทุกวันนี้จะมีพระที่บริสุทธิ์ด้วยศีล จะนับได้ไหมพระหลายแสนรูป200,000 รูปหรือ300,000 รูป จะมีสัก10 รูปไหม ก็จะถามพวกเรา ถ้ามีโทรศัพท์แล้วเนี่ย เซตจีบสาว เซตหาญาติโยม หาผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้หาเล่ห์เหลี่ยมพูดและเพื่อต้องการเงินต้องการทอง อันนี้ ตอนนี้เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเข้าข่ายพระสังฆาทิเศษ เข้าข่ายที่บอกว่าต้องสังฆาทิเศษ เมื่อต้องสังฆาทิเศษแล้วนี่แหละอาบัติกลางนะตัวนี้นะ ภาวนาไม่ขึ้นนะ ภาวนาไม่ขึ้นนะ เวลาตายแล้วจมในนรกนะ หนักแล้วนะเหมือนกับศิลาทุบหัวไว้นะ นี่สังฆาทิเศษเพราะอะไรเพราะโทรศัพท์
หลวงปู่ครับถ้าหลวงปู่
โยม
อย่าง พระที่ บวชแล้วไปต้องสังฆาทิเสส แล้วไป ปฏิวัติอันนี้ ล้าง ได้ไหม
มันก็ขึ้นอยู่ที่ เจตนาดีเพื่อถอนอุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นได้ไหม คือเมื่อเขารู้ว่าเขาผิด ตั้งใจ แล้วจะไม่กระทำอีก ย่อมที่จะถอนอุปทานนี้ได้ แต่ถ้า เขาไปทำต่อไปเรื่อยๆเป็นกิริยา มันก็จะไม่สามารถ ตัดสินปัญหา ออกจากกรรมตัวนี้ได้ครับ ไม่ได้ เพราะตามพระวินัยจริงๆนี่ ต้องมา100 วันก็ต้องอยู่100 วัน ต้องมา10 ปีก็ต้องอยู่10 ปี ต้องมา20 ปีก็ต้องอยู่20 ปี แต่อุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นมันไม่ยอมเพราะเป็นเจตนา เจตนาทำรู้อยู่แต่ขืนทำลงแต่ผู้ที่ไม่รู้พระวินัย พลาดแล้วปั๊บ เข้าปริวาสเตรียมพร้อม ชำระ จิตใจให้สะอาดหมดจด กล่าวขอขมาพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ แม้นเข้าไปอีก มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่ากลุ่มในปริวาสรู้ได้ยังไงว่าเขาบริสุทธิ์ เรื่องของเรื่อง อาจจะมีพระต้องปาราชิกอยู่ที่นั่น แล้วจะรู้ได้ยังไงเพราะกล้าขนาดนี้ปาราชิกเป็นเรื่องขี้ประติ๋ว นี่เรื่องของเรื่องมันแต่ถ้าพระรูปใดมีเจตนาดีไม่รู้พระวินัยมาก่อน ไม่ได้เรียนพระวินัยมาก่อน เกิดผิดพลาด เข้าปริวาสถอนอุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นกราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตัวนี้มีทางหลุดออกจากการจองจำของจิต จักไม่กระทำอีกยอมตาย สละชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาล่ะเพราะที่ทำมาไม่รู้ เหมือนที่ต้นบัญญัติ รุทายี นี่คือต้นบัญญัติ สมัยก่อนพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ รุทายีเป็นคนเริ่มของพวกนี้ก่อน พระพุทธเจ้ามาบัญญัติ รุทายีก็หยุด กราบขอขมาสงฆ์ กราบขอขมาพระพุทธเจ้า ตั้งใจ นี่คือบทบาทของมันตั้งใจเท่านี้ เอาจริงเอาจังแล้ว โอ้กิเลสเศรษฐีมันกินกูตอนนี้กูจะไม่ยอมให้มึงเข้าใกล้กูแล้ว กูจะจัดการกับมึงผลสุดท้ายก็สามารถโค่นวิชาได้ แต่ส่วนมากมันจะมีไหมล่ะทุกวันนี้ ฮะ มันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ก็เหมือนวันนั้น หลวงปู่จำพรรษาอยู่เสนาสนะป่า บ้านใหม่ไร่เจริญนครสวรรค์ มันติดกับชายทุ่งเกียรตินเรศวรห้วยขาแข้ง เรียน7ประโยคมาถามหลวงปู่ ท่านพระอาจารย์ ผมก็ถามท่านพระอาจารย์หน่อยว่า ในพระไตรปิฎกใครเขียน เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์ใครเป็นคนเขียน เรื่องมรรคผลพระนิพพานใครเป็นคนเขียน อ้าวเพราะท่านเรียนอยู่จนถึงมหาเจ็ดประโยค พวกท่านไม่เชื่อเลยเหรอผมก็ไม่ได้เชื่อเพราะผมเรียนแล้วมันก็จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ฟังนี่กระเทือนเลย กระเทือนใจหลวงปู่ ผมก็นั่งฟัง ตั้งแต่ผมเป็นเณรผมเรียนตั้งแต่เป็นเณร อยู่ในห้องนั้น ผมก็เสพตามกัน เวลามาบวชเป็นพระอีก ผมก็อยู่ห้องเก่าก็มาเสพกามกันเหมือนเดิม ผมจึงมาถามท่านพระอาจารย์นี่แหละ มีคนแนะนำให้มา อยากจะทราบว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่และสิ่งนี้ที่ผมทำมาเนี่ย มันจะได้รับผลแบบไหน เพราะผมไม่เชื่อ ว่ามีจริงพวกบุญพวกบาปนี่เพราะผมเห็นแต่ในตำรา ศึกษาไปก็มีแต่บอกว่า คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยไม่เชื่อ งั้นผมไม่ตอบ ผมไม่ตอบท่านนะ เลยว่านี้ ท่านสึกไปซะ นี่คำตอบนะ ผมไม่ตอบเรื่องธรรมะแต่ผมพูดแต่ว่าท่านสึกไปซะ ถ้าระดับนั้นไม่จำเป็นต้องไปพูดกันแล้ว นี่แหละพวกมหาโจรปล้นศาสนาเต็มอยู่กับพวกนี้ และเวลาโยมเขาพูดนั่นเขาพูดตามความสัตย์ความจริงถ้าพระรับไม่ได้ก็แสดงว่านี่แหละ พวกพระเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน มันไม่มีประโยชน์พวกทำลายศาสนาพวกนี้ หนักสาหัสสากันที่สุด หลวงปู่มาพิจารณาไตร่ตรองดูนั่น บั้นปลายสุดท้าย เราจะเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาช่วยนะ พอขึ้นมาปั๊บมีคนนั่นคนนี้ออกมา มีญาติมีโยมออกมาแต่พระ ยังไม่เยอะ แต่ก็เห็นสาธุการอยู่ไม่กี่รูป แค่นี้ทำไมจึงจะรักษาไม่ได้แค่ไม่จับเงินไม่จับทองนี่จะตายเฉลย แค่ไม่ขุดดินดาหญ้านี่จะตายเฉลย พระเรานี่แค่ ฉันเพียงครั้งเดียวหรือก่อนเที่ยงนี้มันจะตายเฉลย แค่อยู่ในตามพระวินัยนี่มันจะตายเหรอ ถ้าตายแล้วบวชมาทำไม ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วบวชมาทำไม ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใส เขาจะปฏิบัติตนตามพระวินัยเป๊ะ ถือว่าพระวินัยคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าหรือตัวของพระพุทธเจ้าเลย เคารพยำเกรง ทั้ง นอกและใน คือที่ลับและที่แจ้ง ไม่มีว่าที่ลับเป็นอย่างที่แจ้งเป็นอย่าง ไม่มีว่าข้างหน้าเป็นอย่างข้างหลังเป็นอย่างเสมอไปหมดเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาด้วยความเคารพพระพุทธเจ้า เข้าห้องน้ำห้องส้วมอยู่ที่ไหนก็ตามเหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์มีพระเนตรมองดูลูกอยู่ตลอด ผิดนะลูก ลูกขึ้นแล้วระวังนะมีสติ เดี๋ยวเหยียบนั่นเหยียบนี่มีสตินะลูก ถ้ามันพลาดเผลอพลั้งเผลอเลยไปแล้วก็ ไม่ได้ว่าตรงนั้น เพราะธรรมดาธรรมชาติคนเราต้องย่อมมีการเผลอเลยบ้างเป็นของธรรมดา อย่างนั้นหลวงปู่จึงยกย่องเขานั่นแหละ ถ้าพระรูปไหนค้านหลวงปู่นะ จองเตรียมจองนรกไว้เลย ถ้าพระรูปไหนค้านหลวงปู่ เตรียมเลยเตรียมจองมหาเวจีนรกไว้เลย ถ้าโยมคนไหนค้านหลวงปู่นะ เตรียมจองนรกไว้เลย หลวงตาบัวท่าน ดูที่มีแต่พระมหาเจ้าฟ้าเจ้าคุณ ยศไหนระดาท่าน ท่านก็ซัดคืน กูไม่กราบส้วมกราบฐาน เห็นไหมหลวงตาบัวซัด กูไม่กราบส้วมกราบฐาน ถ้าพระอย่างนี้กูไม่กราบ มึงจะยศไหนไอ้กี่พรรษาก็ตามกูไม่กราบ กราบส้วมกราบฐานเห็นไหมหลวงตาบัว กราบไหมล่ะ และเวลาหลวงตาบัวท่าน ดับไปแล้วตายไปแล้ว หนีจากพวกเราแล้วใครล่ะขึ้นมาแทนหลวงตาบ้างล่ะ หลวงปู่จะถาม พวกเราก็เป็นศิษย์หลวงตาทุกคนนี่แล้วใครขึ้นแทนหลวงตาบ้าง มีแต่แย่งกระดูกหลวงตากินเท่านั้นแหละ วัดนี้ก็สร้างเจดีย์วัดนี้ก็สร้างเจดีย์ได้บุญมากได้อานิสงส์มากสาธุไม่ประมาทแต่เกิน มันจึงไม่รวมที่เดียวกันเอา ไอ้อัฐิธาตุพระธาตุของพ่อแม่ครูอาจารย์รวมที่เดียวกัน นี่สมัครสมานกลมเกลียวกันไว้สิลูกศิษย์ลูกขานั่น ทั้งพระทั้งอุบาสกกานั่นจะไม่ดีกว่านี้เลย พอหลวงตาตายปั๊บแตกแยกกันแล้ว เหมือนนั้นหลวงปู่เข้าไปนั่นที่ว่าศิษย์หลวงตาเราจะไปเข้าไปกราบหมด พอไปแล้วไปวัดนี้ปั๊บนินทากันแล้วไปวัดนั้นปั๊บนินทากันแล้ว อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้ไม่น่า อันนี้ลูกศิษย์ใครจะได้มากนะดีกันนะ เห็นไหมล่ะ มันจะเป็นอย่างนั้น นี่เลย คือปฏิปทาหลวงตาบัว หลวงตาบัวไม่เคยพาทำไม่เคยแตกแยกเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องครูเรื่องบาป สติหลวงปู่มั่นท่านก็ตบไปหมดไม่ให้แตกกัน หลวงตาบัวเรานั่น จะเป็นฝ่ายนิกายหรือฝ่ายธรรมยุทธ์ก็ตามท่านต้องการรวมกัน เห็นไหมวันนี้ท่านเสียน่ะ พระเป็นหมื่นเป็นแสนนู่น หลวงปู่ก็อยู่นั่น ก็ยังลงพระปาฏิโมกข์ร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายนี่ทั้งนิกายกับธรรมยุทธ์นี่ ไปแตกกันทำไมล่ะ ถ้าเราทำได้นี่ประเทศชาติจะมั่นคงเลย ประกาศไปที่นี่เห็นไหมล่ะแม้แต่พระเรานี่ก็ยังสามารถที่จะรวมกันได้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาความสามัคคีเกิดเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับอุบาสกอุบาสิกาทั่วโลกไม่ใช่ว่าทั่วประเทศ นี่เห็นดิ เห็นไหมล่ะหลวงปู่คิดหลวงปู่ก็ได้แค่คิด นี่ก็ไม่ยอมทำด้วย เห็นไหมล่ะโอ้กูขายเหรียญกูนี่ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมล่ะขายพญานาคก็ไม่ใช่ธรรมดา ขายเวชสุวรรณก็ไม่ใช่ธรรมดาขายไอ้ไข่ก็ไม่ใช่ธรรมดา เข้าใจยังขายนางกวักขายนักยมขายกุมารทองขายขุนแผนก็ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันศาสนาก็เลยเสื่อมอย่างนั้น แต่หลวงปู่ไม่เล่นด้วย หลวงปู่ว่าถ้าสิ่งนี้สามารถช่วยคนได้เหนือกรรมได้พระพุทธเจ้าทำให้แล้ว เคยเห็นไหมนะพระพุทธเจ้าทำเครื่องรางของขลังเลย เคยเห็นแต่ในคัมภีร์ใบลาน สั่งให้พระอานนท์ทำมหาพุทธมนต์เรียนรัตนสูตรช่วยเมืองแห้งแล้งแค่นั้นเอง